แล้วก็มีรายได้นะครับที่มากพอที่สามารถอยู่ได้สบายได้เลยแหละในอนาคต แต่คือ ผมจะบอกว่า Agel เนี่ยเป็นโอกาสหนึ่งที่ดีมาก
เรียนที่เดียวกันด้วยใช่ไหมคะ
ๆนี่มา แนะนำ
เอ่อก็ผมมาจากจันทบุรีครับผมก็เรียน
ว่ามาอยู่จันทบุรีมาถึงกรุงเทพเลยวันนี้โอ้โห เป็นไงคะทำไมชอบ Agel ชอบสินค้าตัวไหนคะ Agel
อ๋อก็เพิ่งได้เริ่มใช้ครับจากการแนะนำของเพื่อนนะครับก็ในตอนแรกก็เอ่อปู่ก็ป่วยอยู่นะครับก็เป็นเอ่อเป็นโรคเบาหวานแล้วก็เส้นเลือดเส้นโลหิตในสมองแตก แล้วก็ตอนนี้ก็นอนพักรักษาตัวอยู่แล้วก็ปรากฏว่าเอ่อเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของ Agel แล้วก็เห็นผลดีเพียงไม่กี่วัน
ใช้ใช้ตัวไหนใช้ตัวไหน
ใช้ตัวของอุมินะครับผมแล้วก็กลิน นะครับให้ปู่ลองกินดูก็ในระยะแรกไม่กี่วันก็เห็นผลคือแผลจากการที่เขาเป็นเบาหวานเนี่ยครับรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย นานพอสมควรเลยก็ไม่หายแล้วก็ มาลองกินตัวกลินกับอุมิตัวนี้นะครับผมก็ทำให้แผลแห้งแล้วก็ตอนนี้ก็เรียกว่าได้ เป็นปกติก็ว่าได้นะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะตัวผมเองเนี่ยนะครับศึกษาด้านการตลาดมาเยอะพอสมควร